สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผม ชุดแท้งน้ำ หอสูงนะครับผมอ่าโซลาร์เซลล์จะเป็นชุดสี่แผงนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ นะครับสูบน้ำบาดาลนะครับผมจากบ่อบาดาลข้างหลังนู้นนะครับ อันนี้กำลังทดสอบน้ำอยู่นะครับผมจะเสร็จแล้วครับส่งงานลูกค้า น้ำไหลเต็มท่อนะครับผม นะครับโครงสร้างก็แข็งแรงนะครับผมชุดนี้เป็นชุดสี่ขานะครับ ลูกค้านะครับผม ตอนนี้สูบน้ำลงสระนะครับ นี่ครับ ต่อเนื่องครับผมเต็มคลองแน่นอนครับไม่ต้องกลัว ครับ นี่แท้งน้ำชุดนี้สูงสี่เมตรนะครับผม ถังหนึ่งพันลิตรสองถังนะครับ ให้ดูน้ำครับผม ไหลเต็มท่อต่อเนื่องนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมศูนย์ เก้าสองสองหกสิบแปดหกสองนะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ครับ